สวัสดีครับครูกบสอนวิทย์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะกันครับ จากที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว การคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T สำหรับการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะ จะใช้สูตรใดในการคำนวณ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ
ความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร จากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วว่าความร้อนนอกจากจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสาร ความร้อนยังมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารด้วยครับ ซึ่งจากภาพเป็นการทดลองการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็งเมื่อให้ความร้อนแก่น้ำแข็งครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและปริมาณความร้อนที่ให้แก่น้ำแข็ง จากกราฟเมื่อให้ความร้อนแก่น้ำแข็ง อุณหภูมิของน้ำแข็งจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหลอมเหลว ซึ่งจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งจะมีค่าเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสครับ น้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวครับ เมื่อให้ความร้อนแก่น้ำต่อไปอีก อุณหภูมิของน้ำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดเดือด ซึ่งจุดเดือดของน้ำจะมีค่าคงที่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสครับ น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สครับ จากกราฟจะสังเกตได้ว่าช่วงที่สสารมีการเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิของสสารจะไม่เปลี่ยนแปลงครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วง B ถึงช่วง C น้ำแข็งจะเกิดการหลอมเหลว คือเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว อุณหภูมิของน้ำแข็งจะคงที่ที่ศูนย์องศาเซลเซียสครับ ซึ่งความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เรียกว่าความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวครับ และจากกราฟช่วง D ถึงช่วง E น้ำจะเกิดการกลายเป็นไอครับ ซึ่งน้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สครับ อุณหภูมิของน้ำจะคงที่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสครับ ซึ่งความร้อนที่ทำให้น้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส เรียกว่าความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอครับสำหรับการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ จะใช้สูตรใดในการคำนวณ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ การคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงสถานะ จะใช้สูตร Q เท่ากับ mL ครับ จากสูตร Q เท่ากับ mL Q แทนปริมาณความร้อนที่สสารได้รับหรือสูญเสีย มีหน่วยเป็นแคลอรี่ครับ M แทนมวลของสสาร มีหน่วยเป็นกรัมครับ L แทนความร้อนแฝงจำเพาะของสสาร มีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของสสารจะมีค่าคงที่และแตกต่างกันในสารแต่ละชนิดครับ ซึ่งค่าความร้อนแฝงจำเพาะของสสารสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทครับ คือ หนึ่ง ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลว หมายถึงความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวหมดพอดี โดยที่อุณหภูมิของสสารไม่เปลี่ยนแปลงครับ สอง ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอ หมายถึงความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอหมดพอดี โดยที่อุณหภูมิของสสารไม่เปลี่ยนแปลงครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของสสารจะใช้หน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัม หรืออาจใช้หน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัม หรือหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมก็ได้ครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของสสารแต่ละชนิดจะมีค่าแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำจะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม หมายถึงต้องใช้ความร้อน แปดสิบ แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำมวล หนึ่ง กรัม เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวหมดพอดี โดยที่อุณหภูมิของน้ำไม่เปลี่ยนแปลงครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของน้ำมีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัม หมายถึงต้องใช้ความร้อน สามร้อยสามสิบสาม กิโลจูล เพื่อทำให้น้ำมวล หนึ่ง กิโลกรัม เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวหมดพอดี โดยที่อุณหภูมิของน้ำไม่เปลี่ยนแปลงครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ต่อกรัม หมายถึงต้องใช้ความร้อน ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำมวล หนึ่ง กรัม เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สหมดพอดี โดยที่อุณหภูมิของน้ำไม่เปลี่ยนแปลงครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อย กิโลจูลต่อกิโลกรัม หมายถึงต้องใช้ความร้อน สองพันสามร้อย กิโลจูล เพื่อทำให้น้ำมวล หนึ่ง กิโลกรัม เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สหมดพอดี โดยที่อุณหภูมิของน้ำไม่เปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเราเข้าใจสูตรในการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงสถานะแล้ว เราลองไปดูตัวอย่างในการคำนวณกันครับ ตัวอย่างการคำนวณต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าใดในการทำให้แท่งทองแดงมวล หนึ่งพัน กรัม อุณหภูมิ หนึ่งพันแปดสิบสาม องศาเซลเซียส หลอมเหลวหมดพอดี กำหนดให้จุดหลอมเหลวของทองแดงมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบสาม องศาเซลเซียส ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของทองแดงมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง แคลอรี่ต่อกรัมครับ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าช่วงที่ทองแดงเกิดการหลอมเหลว อุณหภูมิของทองแดงจะคงที่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม องศาเซลเซียสครับ จากที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว การคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนแปลงสถานะจะใช้สูตร Q เท่ากับ mL ครับ ซึ่ง Q คือปริมาณความร้อนที่โจทย์ต้องการให้หาครับ M คือมวล จากโจทย์กำหนดมวลของแท่งทองแดงมาให้คือ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้นเราจะแทนค่า M เท่ากับ หนึ่งพัน ครับ ส่วน L คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ จากโจทย์กำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของแท่งทองแดงมาให้ คือ สามสิบสอง แคลอรี่ต่อกรัม ดังนั้นเราจะแทนค่า L เท่ากับ สามสิบสอง ครับ จะได้ หนึ่งพัน คูณกับ สามสิบสอง มีค่าเท่ากับ สามหมื่นสองพัน แคลอรี่ ดังนั้นต้องใช้ปริมาณความร้อน สามหมื่นสองพัน แคลอรี่ เพื่อทำให้แท่งทองแดงมวล หนึ่งพัน กรัม ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันแปดสิบสาม องศาเซลเซียส หลอมเหลวหมดพอดีครับ ต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าใดในการทำให้เอทิลแอลกอฮอล์มวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊สทั้งหมด กำหนดให้จุดเดือดของเอทิลแอลกอฮอล์มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของเอทิลแอลกอฮอล์มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้า แคลอรี่ต่อกรัม จากโจทย์จะสังเกตได้ว่าช่วงที่เอทิลแอลกอฮอล์เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส อุณหภูมิของเอทิลแอลกอฮอล์จะคงที่ที่ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสครับ จากสูตร Q เท่ากับ mL Q คือปริมาณความร้อนที่โจทย์ต้องการให้หาครับ M คือมวล ซึ่งโจทย์กำหนดมวลของเอทิลแอลกอฮอล์มาให้คือ หนึ่งร้อย กรัมครับ ดังนั้นแทนค่า M เท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ L คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ จากโจทย์กำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของเอทิลแอลกอฮอล์มาให้คือ สองร้อยห้า แคลอรี่ต่อกรัม ดังนั้นแทนค่า L เท่ากับ สองร้อยห้า ครับ จะได้ หนึ่งร้อย คูณกับ สองร้อยห้า มีค่าเท่ากับ สองหมื่นห้าร้อย แคลอรี่ ดังนั้นต้องใช้ปริมาณความร้อน สองหมื่นห้าร้อย แคลอรี่ เพื่อทำให้เอทิลแอลกอฮอล์มวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊สหมดพอดีครับ ต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าใดในการทำให้แท่งเงินมวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส หลอมเหลวหมดพอดี กำหนดให้จุดหลอมเหลวของเงินมีค่าเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส ความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของเงินมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก แคลอรี่ต่อกรัม ซึ่งจากโจทย์ขณะที่แท่งเงินเกิดการหลอมเหลว อุณหภูมิของแท่งเงินจะคงที่ที่ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียสครับ จากสูตร Q เท่ากับ mL Q คือปริมาณความร้อนที่โจทย์ต้องการให้หาครับ M คือมวล จากโจทย์กำหนดมวลของแท่งเงินมาให้คือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้นแทนค่า M เท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ L คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ โจทย์กำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของเงินมาให้คือ ยี่สิบหก แคลอรี่ต่อกรัม ดังนั้นแทนค่า L เท่ากับ ยี่สิบหก ครับ จะได้ หนึ่งร้อย คูณกับ ยี่สิบหก มีค่าเท่ากับ สองพันหกร้อย แคลอรี่ ดังนั้นต้องใช้ปริมาณความร้อน สองพันหกร้อย แคลอรี่ เพื่อทำให้แท่งเงินมวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ เก้าร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส หลอมเหลวหมดพอดีครับ ต้องการต้มน้ำอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มวล หนึ่งร้อย กรัมให้เดือด และเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำทั้งหมด กำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม จากโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะต้องคำนวณปริมาณความร้อนสองครั้งครับ คือปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็น หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ และจะต้องคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอน้ำหมดพอดีครับ ซึ่งจากข้อมูลสามารถวาดกราฟได้ดังนี้ครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและปริมาณความร้อนที่ให้แก่น้ำ จากโจทย์นะครับ เมื่อให้ความร้อนแก่น้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิของน้ำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงจุดเดือด ซึ่งจุดเดือดของน้ำจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ จากกราฟจะสังเกตได้ว่าช่วง A ถึงช่วง B น้ำมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ อุณหภูมิของน้ำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ ดังนั้นเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ในการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิครับ และจากกราฟจะสังเกตได้ว่าช่วง B ถึงช่วง C น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส ซึ่งช่วงที่สสารเปลี่ยนแปลงสถานะอุณหภูมิของสสารจะไม่เปลี่ยนแปลงครับ ซึ่งจุดเดือดของน้ำจะมีค่าคงที่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ ดังนั้นเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ในการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารมีการเปลี่ยนแปลงสถานะนั่นเองครับ ซึ่งเราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T คำนวณปริมาณความร้อนเมื่อสสารมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิครับ และใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล คำนวณปริมาณความร้อนเมื่อสสารมีการเปลี่ยนแปลงสถานะครับ จะได้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T บวก เอ็ม แอล ครับ ซึ่ง เอ็ม ซี delta T จะใช้ในการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำเปลี่ยนอุณหภูมิจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ ส่วน เอ็ม แอล จะใช้ในการคำนวณเมื่อน้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอน้ำนั่นเองครับ ซึ่ง Q คือปริมาณความร้อนที่โจทย์ต้องการให้หาครับ M คือมวล โจทย์กำหนดมวลของน้ำมาให้คือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้นแทนค่า M เท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ C คือค่าความร้อนจำเพาะของสสาร โจทย์กำหนดความร้อนจำเพาะของน้ำมาให้ คือ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ดังนั้นแทนค่า C เท่ากับ หนึ่ง ครับ เดลต้า T คือผลต่างของอุณหภูมิ เอาอุณหภูมิสูงสุดลบด้วยอุณหภูมิต่ำสุด ดังนั้นเอา หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีค่าเท่ากับ แปดสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นจะแทนค่าเดลต้า T เท่ากับ แปดสิบ ครับ สำหรับ mL จะใช้ในการคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอน้ำครับ ซึ่ง M คือมวล โจทย์กำหนดมวลของน้ำมาให้คือ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้นแทนค่า M เท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ L คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ โจทย์กำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมาให้คือ ห้าร้อยแปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม ดังนั้นแทนค่า L เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบ ครับ จะได้ แปดพัน บวกกับ ห้าหมื่นแปดพัน มีค่าเท่ากับ หกหมื่นหกพัน แคลอรี่ ดังนั้นต้องใช้ปริมาณความร้อน หกหมื่นหกพัน แคลอรี่ ในการต้มน้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสให้เดือด และเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอน้ำทั้งหมดครับ เมื่อต้องการให้น้ำมวล ห้าร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส กลายเป็นไอน้ำหมดพอดี จะต้องใช้ความร้อนเท่าใด กำหนดให้จุดเดือดของน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ ความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อย กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์กำหนดค่าความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมาให้ในหน่วยกิโลจูลต่อกิโลกรัม ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยมวลของน้ำให้เป็นกิโลกรัมครับ จากสูตร Q เท่ากับ mL ซึ่ง Q คือปริมาณความร้อนที่โจทย์ต้องการให้หาครับ M คือมวล โจทย์กำหนดมวลมาให้คือ ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย กรัมมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ดังนั้นแทนค่า M เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครับ L คือค่าความร้อนแฝงจำเพาะ โจทย์กำหนดความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อย กิโลจูลต่อกิโลกรัม ดังนั้นแทนค่า L เท่ากับ สองพันสามร้อย ครับ จะได้ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สองพันสามร้อย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูล ดังนั้นต้องใช้ปริมาณความร้อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูล เพื่อทำให้น้ำมวล ห้าร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส กลายเป็นไอน้ำหมดพอดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าชอบช่องนี้กด Subscribe ติดตามช่องครูกบสอนวิทย์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ